ความหมายของคำว่า 못 봤어요 แล้วก็คำว่า 안 보여요 คำว่า 안 보여요 เอาไว้ใช้ในตอนที่เราต้องใช้สายตาอย่างเช่นเราวัดสายตาอย่างนี้ก็ได้นะคะเราวัดสายตาแล้วเรามองไม่เห็นเราก็บอกเขาว่า 안 보여요 안 보여요 ก็แปลว่ามองไม่เห็นค่ะ หรือเราอ่านหนังสือหรือว่านั่งเรียนใช่ไหมคะแล้วเราอยู่ไกลๆเราต้องมองกระดานหรือว่ามองอะไรข้างหน้านะคะเรามองไม่เห็นก็ 안 보여요 안 보여요 และก็ในการใช้ถนนหนทางมองถนนหนทางใช่ไหมคะเรามองไม่เห็นมันมืดอะไรเงี้ยก็มองไม่เห็นตรงนั้นก็ 안 보여요 안 보여요 ส่วนคำว่า 못 봤어요 นะคะก็แปลว่าไม่เห็น ไม่เห็นในกรณีนี้เช่นแบบว่าไม่ต้องใช้สายตาเพ่งเล็งมากนะคะ อย่างเช่นคำถามหาคนแล้วเขาถามหาเห็นว่าถามว่าเห็นน้องฉันไหมเห็นหัวหน้าไหมเห็นเท่าแก่ไหมอะไรเงี้ยเราไม่เห็นเราก็บอกว่า 못 봤어 못 봤어요 หรือก็ถามหาสิ่งของเราถามหาสิ่งของว่าเห็นกระเป๋าฉันไหมเห็นมือถือฉันไหมเห็นอะไรของฉันแบบเนี้ยหรืออะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งของใช่ไหมคะบอกว่าเห็นไหมเนี่ยเราก็บอกว่าไม่เห็นก็ 못 봤어요 못 봤어요 หรือในกรณีอย่างบอกว่าเมื่อกี้ฉันเห็นดาราเนี่ยเมื่อกี้ฉันเห็นนักร้องเนี่ยอะไรเงี้ยเธอเห็นไหมล่ะบอกฉันไม่เห็นเนี่ยก็ 못 봤어요 เหมือนกัน 못 봤어요 เหมือนกันนะคะก็คือเราไม่ได้ใช้สายตาเพ่งเล็งฉันไม่เห็น 못 봤어요 สรุปนะคะ 못 봤어요 เอาไว้ใช้ในตอนที่เราบอกว่าไม่เห็นคือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเพ่งเล็งมากนะคะเราไม่ได้ใช้สายตาอะไรมากก็คือไม่เห็นน่ะ ก็ 못 봤어요 ส่วน 안 보여요 เอาไว้ใช้ในตอนที่เราต้องใช้สายตาเพ่งเล็งนะคะอ่านหนังสือวัดสายตาหรือว่าต้องมองทางมองถนนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอะไรที่เราต้องใช้สายตาเพ่งเล็งก็คือการมองเห็นใช่ไหมล่ะเราบอกว่าฉันมองไม่เห็นก็คือ 안 보여요 안 보여요.